เอาละฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะผมเข้าสู่ Channel TMP TV ฮะคลิปนี้นะก็อยู่กับผมเนาะแอดมินต้นนะกับเกม Hero of New Earth นั่นเองซึ่ง วันนี้นะฮะผมก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับผมจากที่เพื่อนๆหลายๆคนนะขอกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการใช้คาถาฟ้านะใช้ parasite แล้วก็การที่เอา parasite เนี่ยไปสิงคองโกนะอยากรู้ว่าเหตุเป็นแบบไหนนะครับผมมาดูคอมเมนต์กันนะฮะว่าขอกันเยอะเข้ามาแค่ไหนฮะจนแบบว่าผมต้องมาทำคลิปจริงๆฮะนี่ฮะอันแรกพี่ต้นครับ สิงคองฮะต้องการต้องให้ทุกคนออกคาถาม่วงและใส่ให้พี่ต้นและพี่ต้นต้องออกของเหมือนกันเดินไปสิงคองนะ นี่ครับผมเดี๋ยวนะ ตามมาครับผม นี่นี่คองก็สิงได้พี่แต่ลงทุนเยอะเอาฮะนี่หนักเลยเดี๋ยวต่อนะฮะ อ่าสิงคองได้ครับพี่ลองไปดูดิอ่าแล้วก็ออกคาถาฟ้ามาห้าอันเอาสิงคองเลยพี่มันสิงได้โอ้โหมาฮะชุดใหญ่เลยอยากเห็น parasite สิงคองค่ะโดยให้เพื่อนออกคาถาฟ้าแล้วรวมพลังคาถาฟ้ามาที่ตัวเราฮะ เอาต่อฮะยังไม่หมดครับผมมันสิงได้นะพี่ต้นสิงคองให้ดูหน่อย เล่นสิงคองหน่อยครับเอาฮะมันสิงคองได้ไหมอ่านี่ยังแบบยังครึ่งครึ่งกลางๆนะห้าสิบห้าสิบคลิปหน้าสิงคองหน่อยพี่ทำได้จริงหาข้อมูลเอา โอ้โหนี่แบบว่าล้ำลึกครับผมพี่สิงคองดิพี่สิมันสิงคองได้แล้วพี่ไม่ทำให้ดูหน่อยครับ นี่กลายเป็นความผิดกูอีกว่ากูไม่ทำคลิปสิงคองให้ดูนะถ้าสิงคองได้คงมันกว่านี้ไอ้นี่ยังแบบว่าถ้าได้ก็คงดียังแบบว่ายังไม่ค่อยเชื่อนะปักหลักเชื่อใจเท่าไหร่เอาฮะ มาดูอันสุดท้ายพี่สิงคองได้นะครับให้ทีมออกคาถาม่วงสี่คนแล้ว parasite ออกคาถาฟ้าปกติหนึ่งอัน แล้วให้เพื่อนให้คาถาม่วง parasite สี่คนสามารถสิงคองได้ฮะคือ ในเนี้ย ที่พิมพ์กันเข้ามาเนี่ย มันไม่ใช่แค่นี้เว้ย อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเลยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมาทั้งในเพจครับผมในเพจแชทเพจผมในเพจ TMP TV ใช่ไหมแล้วก็ ในแชทส่วนตัวบ้างในแชทเพจบ้างคอมเมนต์ตามเพจบ้างแล้วก็ในนี้อีกอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆวันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจฮะ ทำให้ดูกันไปเลยว่าไอ้รวมพลังสิงเนี่ยมันทำได้ไหมนะมาครับผมเข้าที่นี่ฮะ อ่ะห้องโหมดฝึกซ้อมครับผมลุยเลยผมสร้างเลยฮะ มาครับผมจัดเลยฮะไม่รอช้าโหลดเข้าห้องเลย เอาฮะเรียบร้อยมาลงครับผมเริ่มเกมเลยทันทีไม่รอฮะ จะได้รู้กันว่ามันทำได้จริงไหมหรือว่า มันแค่คำหลอกลวงนะเดี๋ยวมาดูกันเอาผมเลือก parasite เลยอยู่ไหนว่า parasite เดี๋ยวหากันฮะ อ่า โอเค เจอละ อ่ะ เราเป็นร่าง Ascension ก็ได้ฮะ อวตารคงไม่มีผลอะไรนะ ว่ามันจะสิงไม่ได้ สิงได้หรือยังไงนะ มันก็แค่สวยความสวยงามนะ อ้าว มาฮะ โอเค เราได้ parasite เป็นที่เรียบร้อย มาถึงครับผม อ่ะ ทีนี้ ใช่ไหม อ่ะ ปั๊มเงินก่อน ปั๊มเงินก่อน แล้วก็ อ่ะ level max นะฮะ ตอนนี้ parasite เราสามารถสิงคองได้อีสิงคีปได้นะ ปกติเนาะ แล้ว เราก็เสกครับผม เสกเพื่อนใช่ไหม ตามนั้นเลยฮะ ที่เราเห็นนะ Shadow Blade ครับผม อ่ะ Shadow Blade เอาเป็นร่างไหนดี Hasher ก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้นะ นี่ครับผม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ครับผม Shadow Blade อวตารคงไม่มีผลอะไรนะ เอา เราก็เลือกอันนี้เลย แล้วก็ออกคาถาฟ้าครับผมให้เพื่อนนะ เอาฮะ คาถาม่วง คาถาม่วง อ่า ทีนี้เรามีคาถาม่วงห้าอันแล้วฮะ เอาไปยัดเลยครับผมทีละตัว อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับผม ตัวที่สามฮะ แล้วก็ตัวที่สี่ครับผม เอาฮะ มา นี่ครับผม เราจะมารวมพลังนะ ให้กับ parasite นะ ซูมชัดๆนะครับผม parasite ตัวนี้เดี๋ยวจะได้รับการรวมพลังแล้วนะ มาฮะ เอาฮะ ตัวแรกใส่เข้าไป เอานะฮะ เรียบร้อยครับผม ใส่ไปแล้ว ตัวที่สอง ใส่ไปแล้วครับผม ตามด้วยตัวที่สามนะ เรียบร้อยฮะ ตัวสุดท้ายตัวที่สี่นะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่า parasite ครับผม เมื่อวิ่งไปสิงคองและมีพลังคาถาฟ้าทั้งห้าอันแล้วนะ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างกับดราก้อนบอลครับผม จังหวะนี้ มา ซื้อรองเท้าหน่อยครับผมเพื่อความรวดเร็วนะ จริงๆก็ พี เค เลยก็ได้นะ เอาครับผม กด move max move speed แล้วกูจะซื้อรองเท้าทำไมวะเนี่ย ฟิวฟิวมาเป็นเดอะแฟลชเลยครับผม ตึ๊ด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 มา เอาฮะ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับผม ว่า เราสิงคองได้ไหมอ่ะ ตอนนี้นะครับผม คองมี skill Null Stone นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่ะ ผมกด ulti เพื่อปลดนูเลย ปุ๊บ อ่า มีไง คองโกครับผมไม่มีนูแล้ว ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ ปิด auto refresh ก่อน โอเค คองโกไม่มีนูแล้วนะ ทีนี้เราจะสิงครับผม กดเลยฮะ W ครับผม ฟืด แปะ ดูกันชัดๆนะ
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ชัดๆนะครับ เห็นตัวนี่ไหมฮะ เห็นเครื่องหมายวงกลมไหมฮะ วงกลมและขีดนี่ครับผม นี่แหละฮะ มันทำไม่ได้นะครับผม ก็ทำให้ดูกันแล้วเนาะ จะได้แบบว่าหายสงสัยไขข้อข้องใจของทุกคนนะครับผม ส่วนถ้าอยากเห็นคองโกเดินได้นะ นี่ครับ พิมพ์ Entity Spawner ฮะ พิมพ์คองโกครับผม นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ผมมีคองโกแล้ว ไง ผมมีคองโกแล้ว อยากจะได้กี่ตัว อยากจะได้กี่ตัว เอาสักสามแล้วกันนะ อ่ะ อ่ะทีเนี้ย เห็นไหมฮะ โอ้โห ยังไง โอ้โห สี่ตัวแถมให้ด้วยฮะ มา มาครับผม คองโกฮะ มึงจะไปตีก็ได้ฮะ มา มา เรามาตี ตีคนตีคลิป มา มาพร้อมกันฮะ อย่างที่เขาบอกครับผมว่าคองโกมันจะวิ่งกลับกลับนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงฮะ แต่ที่เรื่องสิงนะฮะ มันสิงไม่ได้ ยังไงก็ฝากเลยฮะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรนะฮะ ว่าถูกหรือผิด แนะนำว่าลองไปทดลองเองก่อนเนาะ ว่ามันทำได้จริงหรือไม่จริงนะ แล้วค่อยมาบอกผมดีกว่า แล้วก็หรือบอกคนอื่นนะ อันนี้ไม่ใช่แค่เกมเนาะ คือทุกๆเรื่องนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะ น่าจะคลิปนี้น่าจะแบบไขข้อข้องใจหลายๆคนนะ น่าจะโอเคเคลียร์กันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเลยนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ฮะ
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย